สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนช่องต้นคริปโตทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ผมอยากจะมาทำคลิปส่งท้ายปีเก่าแล้วก็รอต้อนรับปีใหม่นะครับนะโดยการวิเคราะห์ราคาบิตคอยน์นะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้ทำคลิปมานาน มากกว่า 1 เดือน คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของเดือนธันวาคมปี 67 แล้วก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ของสิ้นปีแล้วก็สิ้นเดือนธันวาคมปี 67 เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ใครที่ยังติดตามผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในปีหน้าผมจะพยายามกลับมาทำคลิปให้มากขึ้นนะครับจะพยายามมาวิเคราะห์นะครับผ่านช่อง YouTube ผ่านกลุ่ม LINE แล้วก็ลงชุมชน YouTube นะครับ ถ้าใครยังติดตามผมอยู่นะครับ นอกจากกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับนะแสดงตัวตนกันเข้ามาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะอย่างน้อยการ คอมเมนต์พูดคุยเนี่ยมันก็จะผลักดันคลิปวิดีโอนะครับ ให้คนอื่นเห็นคลิปผมมากขึ้น นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ ผมอาจจะมา วิเคราะห์ราคาบิตคอยน์ให้นะครับ แค่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จริงๆตั้งใจอยากจะเอาคลิปวิดีโอที่ผมบันทึกเทรดสดไว้เนี่ย หลายคลิปเลยนะครับมาแชร์ลงนะครับในคลิปนี้แต่มันจะยาวเกินไปนะครับผมขอแบ่งเป็น EP 2 แล้วกันนะครับลงคลิปนี้เสร็จผมจะลงต่อด้วยคลิปนั้น นะครับนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูบทวิเคราะห์ราคาบิตคอยน์กันในวันนี้ภายในสัปดาห์นี้ แนวโน้มจะเป็นยังไงซึ่งวันนี้ผมมีการวิเคราะห์ ลงไว้ในกลุ่มแล้วแล้วก็เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ถือว่าเกินคาดไปเล็กน้อย นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันเลยฮะ ประมาณ 5 โมงเย็นของวันนี้เนี่ยผมมีการวิเคราะห์เข้าไปในกลุ่ม LINE นะครับ ผมมีการบอกว่าราคา BTC เนี่ยมีโอกาสกลับตัวนะครับแนวรับล่าสุดอยู่ที่ 91,500 ดอลลาร์ หากไม่มีข่าวมากระทบราคาจะมีการไซด์เวย์นะครับแล้วก็สร้างฐานขึ้นไปใหม่ แนวต้านแรกอยู่ที่ประมาณ 94,700 ดอลลาร์ถึง 95,000 ดอลลาร์ ถ้าไม่ผ่านก็จะย่อลงระยะสั้น แต่ถ้ามองแนวรับที่มันจะขึ้นต่อเนี่ย ผมคาดการไว้ประมาณ 92,700 ดอลลาร์ถึง 93,200 ดอลลาร์แต่ก็ย่อลงมาไม่ถึงนะครับลงมาเพียงใกล้เคียงนะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับนะฮะแล้วก็ขึ้นไปนะครับทะลุ 96,000 ดอลลาร์เลยนะฮะล่าสุดนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์นะครับนะฮะตอนนี้ห่างกันแค่ไม่กี่ชั่วโมง ถ้าใครได้อ่านบทวิเคราะห์ของผมแล้วก็ พิจารณานะครับเข้าตามนะ 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมา ตอนนี้ก็น่าจะมีกำไรกันแล้วนะครับ กระดานที่ผมใช้เทรดก็ยังเป็น OKX อยู่นะครับรองลงมาจะเป็น Bitget นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ Bitget แล้วก็สลับมา OKX ตอนนี้ Bitget เนี่ยกระดานถือว่าเติบโตมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึง Bitget ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปการเทรดสดนะครับตอนนี้ก็ใช้ OKX ไปก่อนนะครับนะก็นะครับราคา BTC ตอนนี้วิ่งขึ้นลงอยู่ที่ประมาณ 95,800 ดอลลาร์นะครับนะราคาแนวรับล่าสุดอยู่ที่ 91,500 ดอลลาร์ทีนี้เรามาย้อนดูนะครับราคาแนวรับต่ำสุดนะครับตอนที่มันขึ้นไปทำ new high แล้วมันร่วงลงก่อนที่มันจะไปทำ new high นะฮะ มีการทิ้งไส้อยู่ที่ประมาณ 89,700 ดอลลาร์นะครับ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปทำ new high สูงสุดอยู่ที่ 108,300 ดอลลาร์ ผมมีการคาดการไว้นะครับ แล้วก็ลงไว้ในกลุ่ม ผมบอกว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยจะขึ้นไปทำ new high ที่ประมาณ 110,000 ถึง 112,000 ดอลลาร์ แต่ขึ้นไม่ถึงถือว่าใกล้เคียงนะครับ จากนั้นก็มีการร่วงลงมานะครับ เพราะราคาขึ้นทะลุแสนดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ถ้าเรามองในบริเวณนี้นะครับ เป็นการ sideway นะครับนะเป็นการ sideway แต่ถ้ามองอีกหนึ่ง pattern นะครับ หลายๆคนอาจจะ คุ้นชินกับ pattern นี้นะครับนะฮะ ใครชอบ pattern นี้นะมีโอกาสที่ขึ้นลักษณะนี้ไปถึงแสนดอลลาร์อีกครั้งนะครับ ซึ่งก็จะต้องรอดูว่าภายในต้นเดือนหน้า หรือไม่เกินกลางเดือนหน้านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ผมเทรดเนี่ย ผมก็ดู pattern บ้างเล็กน้อย แต่ไม่ค่อยได้ติดตามเทคนิคอะไรแล้วนะครับนะดู volume แนวรับแนวต้านอย่างเดียวแล้วก็ตามข่าวสารนะครับผมใช้เทคนิคเทรดประมาณนี้นะครับ และถ้าเกิดเรามองจาก new low ต่ำสุดนะครับขึ้นมาตรงนี้จะเป็น new low ที่ 2 อันนี้ new low ที่ 1 new low ที่ 2 ถือว่าเป็นการทำ new low ที่สูงขึ้นนะครับนะในลักษณะนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะกลับตัว หรืออาจจะมีการ sideway ในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับนะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลข่าวสาร แล้วก็volume การซื้อนะครับ แต่ผมมองลักษณะนี้นะครับนะฮะก็คือจะต้องรอดูกันเลย นะครับนะหรือถ้ายังไม่ขึ้นก็อาจจะมีการ sideway ขึ้นลงในบริเวณนี้ แล้วก็ค่อยๆ ปรับตัวขึ้นนะครับนะฮะจะต้องรอดูภายในสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเลยทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยนะครับแนวรับต่ำสุดที่มันลงมาคือ 91,500 ดอลลาร์ แต่ถ้ามันจะย่อแล้วก็ขึ้นไปผมมองว่าอาจจะลงไม่ถึง นะครับถ้ามันไม่ทุบแรงจริงๆนะครับ ซึ่งแนวรับต่อไปเนี่ยอาจจะมองอยู่ที่ประมาณ 93,800 ดอลลาร์ถึง 94,300 ดอลลาร์ อันนี้เป็นการย่อลงมาแล้วก็ค่อยๆขึ้นใหม่นะครับนะฮะ หรืออาจจะลงไม่ถึงด้วยซ้ำนะ อันนี้จะต้องรอดูนะครับ เพราะตอนนี้มันขึ้นมาถึง 95,000 กว่าแล้ว แล้วก็ขึ้นมาล่าสุดอยู่ที่ 96,000นะครับ200 ดอลลาร์นะครับ ตอนแรกเนี่ยแนวต้านผมมองอยู่ที่ ไม่เกิน 95,000นะครับ700นะครับ แต่มันทะลุขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยต้านต่อไปเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 97,300 ดอลลาร์ถึง 97,500 ดอลลาร์นะครับจะต้องรอดูภายในวัน 2 วันนี้นะครับ แนวโน้มของ Bitcoin ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับนะก็ลองพิจารณากันดูนะครับนะใครจะเทรดใครจะเก็บของนะครับลองดูว่าบริเวณแนวรับที่ผมได้บอกเนี่ยนะครับตรงตามความคิดของเพื่อนๆไหมนะครับที่ชอบวิเคราะห์การเทรดนะครับนะหรือคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามผมนะครับนะฮะคลิปนี้ถือว่าเป็น คลิปส่งท้ายปีนะครับที่มาวิเคราะห์ให้นะครับปีหน้าจะพยายามมาอัปเดตมากขึ้น แล้วก็กลางเดือนหน้าผมจะเริ่มกลับมาสอนเทรดนะครับนะฮะใครที่สนใจอยากจะสมัครเรียนนะครับคุณยังไม่มีพื้นฐานอยากเริ่มเรียนรู้อยากเข้าใจเทคนิคการเทรดนะครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องมี pattern อะไรมากมาย นะครับเข้ามาเรียนกับผมได้นะครับปูพื้นฐานให้ ถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้วอยากมีเทคนิคเพิ่มเติมอยากเข้าใจตลาดมากขึ้นนะครับอยากเทรดง่ายๆก็เข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับนะ ถ้าอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็มีลิงก์ให้เข้ากลุ่มใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็มีคลิปเรียนรู้ฟรีเยอะแยะเลยที่ผมทำไว้ในช่องหรือว่าในกลุ่มไลน์ นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับทุกคนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกัน EP 2 นะครับ ลงคลิปนี้เสร็จผมจะลงคลิปนั้นตาม อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสอนเทรดสด มีคลิปดูเทรดสดให้ดูนะครับนะฮะว่าเทคนิคการเทรดผมเทรดยังไง เจอกันอีกทีในคลิปต่อไป สวัสดีครับ